ผม บีลูกแม่ต้องเป็นเพื่อนของนามดที่เราคุยกันในไลน์ไงครับ
เออ คุณบีเหรอ
ใช่ครับ ที่เราคุยกันว่าจะนัดทานข้าวกันไงครับ
เมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ยยายโบเนี่ย แหมยายโบแกนี่ตลอดเลยนะถ้าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเนี่ยฉันคงตายไปแล้วมั้ง
อายแกก็พูดเข้าฉันรู้หรอกนะอะไรสำคัญน่ะอีกอย่างฉันนั่งรถเมล์มานะฉันไม่ได้มีรถหรูหราอย่างแก
เออช่างเถอะยิ่งพูดเนี่ยก็ยิ่งเข้าตัวเอง
เออแล้วแต่ว่าวันนี้แกคิดยังไงถึงชวนฉันมากินข้าวเนี่ย
ก็แม่ฉันนะสินั่นไปรับปากกับเพื่อนแกว่าถ้าฉันโตขึ้นเนี่ยจะให้ฉันแต่งงานกับลูกชายของเพื่อนแม่อะ ฉันก็เลยนัดกับลูกชายของเพื่อนแม่เนี่ยเพื่อมาดูตัวไงล่ะ ไม่รู้ว่าในรูปเนี่ยใช้แอปหรือเปล่าฉันกลัวตัวจริงจะไม่ตรงปกอะแต่ถ้าเขาหล่อด้วยรวยด้วยเนี่ยฉันก็ได้สานต่อไงล่ะแต่ถ้าขี้เหร่เนี่ย แล้วจนฉันก็จะได้เขี่ยทิ้ง แต่ถ้าเขาขี้เหร่แล้วรวยเนี่ยก็จัดไปเลยสิคะ <laughs> ฉันจะได้สบายไปตลอดชีวิตไงล่ะ
แกนี่ก็คิดได้เนาะไม่ได้ดูคนว่าเป็นคนขยันหรือเป็นคนดีเลยเหรอแก
คนดีเหรอ คนดีแล้วมันทำให้ฉันอิ่มท้องมีของหรูๆแพงๆใช้หรือเปล่าล่ะ แต่ถ้าเป็นคนดีแล้วอดๆอยากๆเนี่ยนะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ฉันก็ไม่อยากเถียงเอาแกหรอกนะต่างคนต่างความคิดแล้วแต่แกแล้วกันยายคนสวย
ฉันเนี่ยไม่ได้สวยธรรมดานะฉันสวยเลือกได้จ้ะ
เออ สวัสดีครับ นี่ใช่คุณอายหรือเปล่าครับ ผม บีลูกแม่ต้องเป็นเพื่อนของนามดที่เราคุยกันในไลน์ไงครับ
เออ คุณบีเหรอ
ใช่ครับ ที่เราคุยกันว่าจะนัดทานข้าวกันไงครับ
นะทานข้าว แต่ดูแกแต่งตัวขับวินส่งผู้โดยสารมาหาฉันเนี่ยนะ นี่เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยแกยังคิดไม่ได้อีกเหรอ หรือว่า คุณป้าจนจะไม่มีเงินส่งเสียแกเรียน ถึงไม่รู้กาลเทศะแบบเนี้ย
นี่อายแกพูดแรงไปหรือเปล่าอ่ะ ฉันว่าคนเราถ้าจะรักกันอ่ะเรื่องที่แกพูดอ่ะไม่น่าจะเกี่ยวนะและที่สำคัญนะ ถ้าเขารักแกจริงแล้วพร้อมที่จะดูแลแกมันก็พอแล้วเปล่าวะ
คือว่ารถผม
เออช่างเถอะฉันว่าไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนแรกอะนะฉันก็คิดว่าจะมีคนเลี้ยงข้าว ดูจากสภาพแล้วเนี่ยฉันคงต้องเลี้ยงเองแล้วแหละ แล้วก่อนเข้าร้านเนี่ยนะ ก็ถอดเสื้อวินแกออกด้วยฉันอายคนอื่นเขา ไปเถอะ
ขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้ก็หรูดีเหมือนกันนะเนี่ย
คุณบีจะนั่งกันค่ะ
โบแกทำอะไรอ่ะหยุดเลยนะ ให้นั่งข้างแกดีแล้วเหมาะสมกันดีอีกคนมารถเมล์อีกคนขับวิน
นี่อายแกพูดอะไรเนี่ยแกลืมไปหรือเปล่าฉันเพื่อนแกนะ
เออโทษที นั่ง นี่คุณบีฉันว่าคุณเนี่ยสมบูรณ์เพียบพร้อมกว่าที่แม่ฉันเล่าให้ฟังอีกนะคะ
สมบูรณ์อะไรของแก
ไม่หล่อ แถมจน <laughs> จน
ลูกค้าสั่งอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สั่งได้เลยนะคะ มื้อเนี้ยถือว่าฉันเลี้ยง <laughs> หรือว่าคุณไม่เคยมาร้านอาหารหรูๆแล้วก็สั่งไม่เป็นนะคะเดี๋ยวฉันสั่งให้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
มีใครจะรับของหวานหรืออะไรเพิ่มไหมคะ เอาอะไรเพิ่มไหมคะคุณบี หรือว่าจะสั่งกลับบ้านไปฝากคุณป้าก็ได้นะคะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยไม่น่าจะเคยกินอาหารดีๆแบบนี้ค่ะ ก็แค่ขับวินคงไม่มีปัญญา
นี่อายแกพูดอะไรแกก็ให้เกียรติพี่เขาบ้างสิอย่างน้อยพี่เขาก็เป็นลูกของเพื่อนแม่แกนะ
โบ แกจะออกรับแทนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ คนไม่เจียมเนี่ยก็ต้องเจอแบบนี้แหละ สภาพแบบเนี้ยก็ต้องพูดตรงๆให้รู้ตัว ทีหลังเนี่ยจะได้เจียมตัวซะบ้าง หรือว่าแกชอบเขาเหรอ เอาไหมล่ะ ฉันยกให้
นี่อายแกพอเลยนะยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่ละ เดี๋ยว เช็คบิลดีกว่า พี่คะเช็คบิลด้วยค่ะ
ครับผมทั้งหมดก็ 5,329 บาทครับ
โอนได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผมนี่เลยครับ
อุ๊ย โทรศัพท์ฉันหายไปไหนเนี่ย โบ ฉันรบกวนหน่อยสิฉันน่าจะลืมโทรศัพท์ไว้ในรถอะแกช่วยจ่ายฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันโอนให้
เออ คุณอายมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เก็บเงินไว้กินข้าวพรุ่งนี้เถอะค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะขับวินได้พอค่าข้าวหรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เออ นี่โบแกจะกลับกับฉันหรือว่าแกจะนั่งรถเมล์กลับอะ หรือ แกอยากจะนั่งวินมอไซค์คุณบีก็ได้นะ
อ๋อเจ้านายครับเดี๋ยวผมเอาอาหารที่เตรียมไว้ไปให้สุนัขข้างถนนเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปให้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาทำงานต่อนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
อะไรนะ นี่เจ้านายเหรอ
ใช่ครับ นี่ครับคุณบีครับเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่ครับแล้วก็มีอีก15สาขาทั่วประเทศด้วยครับ
โอ้ย
อ๋อสวัสดีครับเจ้านายครับ
โหพี่อินนี่ขยันจังเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ครับ
ก่อนมาทำงานนี่ยังมารับจ็อบขับวินอีก
<laughs> ธรรมดาแหละครับคือลูกผมมันเยอะภาระอะไรผมก็เลยมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับผม <laughs> ว่าแต่ว่าเจ้านายทำไมวันนี้ถึงเข้าร้านแต่เช้าล่ะครับ
พอดีผมมีธุระนิดหน่อยครับผมก็เลยเข้าเช้านิดนึงอะครับ
อ๋อครับผม
เออพี่อินครับ
ครับ
พี่อินช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ให้ผมช่วยโอ้ยอย่าว่าช่วยแหละครับเจ้านายครับสำหรับผมนะครับเจ้านายอยากได้อะไรอยากให้ผมทำอะไรครับผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
เออ
ครับ
ผมขอยืมรถกับเสื้อวินพี่อินได้ไหมครับ
ฮะฮะ เออเจ้านายว่าอะไรนะครับ ยืมเสื้อกับรถผมเหรอ ทำไมอะครับ
ใช่ครับ ผมต้องขอโทษคุณอายด้วยนะครับที่ผมต้องทำแบบนี้เนี่ย แต่ผมพยายามจะบอกคุณแล้วนะครับแต่คุณก็ไม่ฟังผม
คุณบี คุณบีอยากจะลองใจอายก็ไม่บอกอ่ะไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยค่ะ อายเองก็อยากจะลองใจบีเหมือนกันอ่ะ
ตอแหลวะเฮ้ย เดี๋ยวเจ้านายครับเดี๋ยวผมเอาอาหารไปให้หมาก่อนนะครับ ขืนผมอยู่ต่อเนี่ยผมกลัวจะทนไม่ไหวครับ
รีบกลับมาด้วยนะอิน
<laughs> บีคะ ที่เราคุยกันในไลน์เนี่ยบีบอกว่าชอบอายไม่ใช่เหรอคะ แม่เราเนี่ยก็อยากให้เราแต่งงานกันด้วยนี่คะ
แหมอาย เป็นจิ้งจกขึ้นมาทันทีเลยนะ
อะไรของแก
ก็จิ้งจกเปลี่ยนสีไง
ใช่ครับ ไอ้เรื่องที่ผมชอบคุณเนี่ยมันก็มีส่วนนะครับ แต่ที่แม่เราบอกให้แต่งงานกันเนี่ยแม่ผมบอกอยู่เสมอว่า คิดแล้วก็หาในสิ่งที่ดีๆ เพราะว่าคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเราไปจนวันตายเนี่ย ไม่ใช่เพียงเพราะว่าความต้องการแล้วก็จากไป แต่สิ่งที่คุณทำให้ผมเห็นนะครับ ทำให้ผมรู้ถึงจิตใจแล้วก็สันดานของผู้หญิงอย่างคุณหรอกนะครับ คุณอายครับ ค่าของคนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เขาจะรวยหรือเขาจะจนหรือเขาทำอาชีพอะไรหรอกนะครับ แต่มันวัดที่จิตใจแล้วก็การกระทำของเขาต่างหากที่จะวัดค่าของคนได้เนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ
เซ็งเลย
สวัสดีครับ คุณอายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่จากไฟแนนซ์ที่คุณออกรถอยู่นะครับ ตอนนี้คุณค้างค่าชำระงวดรถของเราอยู่6 เดือน ทางเราจำเป็นจะต้องยึดรถของคุณครับ ถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็ต้องจ่ายค่างวดรถให้ครบ ถ้าไม่งั้นผมก็ขอกุญแจด้วยครับ
เออ
ขอบคุณครับ
นี่อาย นี่แกยังผ่อนรถไม่หมดอีกเหรอ ไหนแกบอกว่าซื้อเงินสดไง
เออ ฉัน
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ ว่าฉันมาคบเพื่อนอย่างแกได้ยังไง แกมันอยู่กับสังคมจอมปลอม ปลอมทั้งตัวแล้วก็ทั้งใจ
ว่าไงจ้าเสี่ยใหญ่ แหมร้านพี่อ่ะกิจการใหญ่โตเลยนะพี่
เฮ้ย เสียเสืออะไรกันยายใหม่ ฉันหาเงินจ่ายค่าเช่าได้แต่ละเดือนนี่ก็ถือว่าบุญละ นี่ ค้าขายดีหรือยังไงเนี่ย ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอนี่มันทองปลอมพี่ก็ให้ฉันใส่บ้างเหอะเผื่อฉันไปไหนมาไหนฉันจะได้ไม่ต้องอายใครเขาไง
แกนี่เปลือกนอกยังเหมือนเดิมนะ ว่าแต่ที่แกมานี้อย่าบอกนะว่าคิดถึงฉันอะ
พี่หลุยนี่รู้ทันฉันจริงๆเลยอ่ะ คือว่าฉันจะหาเงินไปหมุนนะพี่ ฉันจะมาขอยืมพี่สัก50,000นะพี่
50,000
อืม
จะบ้าหรือไงยายใหม่ฉันมาหาที่ไหนมาให้แก ลำพังฉันหาเงินจ่ายค่าเช่านี่จะตายอยู่แล้ว
โอ้พี่หลุยพี่ให้ฉันยืมเถอะนะ พี่นะฉันต้องเอาไปหมุนจริงๆอ่ะฉันไม่รู้จะหาเงินที่ไหนแล้วอ่ะพี่ช่วยฉันหน่อยนะพี่หลุยนะพี่นะขอร้องนะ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 
ฉันช่วยแกไม่ได้จริงๆว่ะยายใหม่ มันมีบริษัทเงินกู้มาเปิดใหม่ที่ปากซอยอะ เห็นบอกว่ากู้ง่ายดอกถูกด้วยนะ
จริงเหรอพี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันถูกกฎหมายไหมอ่ะ
มันเป็นบริษัทที่ถูกกฎหมายนะ
หรอ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปแต่ พี่ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ นะนะนะ
ได้ ฉันก็กล่าวว่าจะดูเหมือนกันแหละว่า ถ้าดอกน่าสนใจฉันก็กล่าวว่าจะเอามาหมุนเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันโทรหาพี่
กินอะไรมายัง
หิวอยู่เลยเนี่ยพี่หูร้านพี่สุดยอดเลยอ่ะ
อยากกินก็ไปทำกินเอง
เหมือนเดิมเลยนะ โอ๊ยป่านนี้ยังไม่มาอีกนะตั้งแต่8 โมงละ พี่หลุยนี่อะไรเนี่ยช้าจัง
อ้าวครับ สวัสดีครับ นี่คุณมาแต่เช้าเลยนะครับ บริษัทของเราเปิด8:30นะครับ เดี๋ยวคุณนั่งรอก่อนได้เลยครับ
นี่อะไรของแก ฉันจะมาเช้าหรือมาสายมันไม่เกี่ยวอะไรกับแกมันเรื่องของฉันปะ แกมันก็แค่คนทำความสะอาดปะวะ ไปไกลเลยปะสกปรก
เอ๊ะ นี่ใหม่ใช่ไหมเนี่ย ใหม่น้องของลุยใช่ไหม
นี่
พี่ไง พี่โด่งไง ที่เรียนห้องเดียวกับหลุยตอนม.5 ไง
อืม อ๋อ ฉันจำพี่ได้แล้ว เมื่อตอนนั้นที่พี่ตามจีบฉัน แล้วฉันไม่เล่นด้วยอะเหรอ ใช่ปะ
แต่ใหม่ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมเนาะ
อืม ใช่ พี่ก็ สกปรก จนจนโทรมๆเหมือนเดิมเลยเนาะ เออว่าแต่ พี่ทำความสะอาดที่นี่เหรอ
ใช่จ้ะ
เป็นไงบ้างยังไงรอพี่นานไหมพอดีพี่ตื่นสายวะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกพี่ เออ พี่จำพี่โด่งได้ปะ คนที่เขาตามจีบฉันตอนม.5 ไงพี่จำได้ปะแล้วฉันด่ากลับไปอ่ะจนจนโทรมๆคนนั้นนะพี่เนี่ยคนเนี้ยจำได้ไหม
อ๋อ ไอ้โดง เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ตั้งแต่เรียนจบไปอ่ะ ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย เออแล้วธุรกิจเป็นไงบ้าง เห็นนายโทรมาบอกว่าเอ็งไปเปิดธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่เหรอวะ
จะธุรกิจส่วนตัวเลยเหรอพี่ ก็เนี่ย ธุรกิจทำความสะอาดละสิไม่ว่า เหมือนที่ฉันพูดไหมล่ะพี่ จนจนโทรมๆฉันก็คิดถูกแล้วแหละนะ ที่วันนั้นอ่ะ ฉันไม่เอา ยังไงอ่ะ ก็ไม่มีทางเจริญหรอกพี่ดูดิ
เออ ว่าแต่ว่า แกสองคนน่ะมาที่เนี่ย คงมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม บอกฉันได้นะเพื่อน
เสียงแกเนี่ยจะไปช่วยฉันฮะสภาพแบบเนี้ย หาเงินซื้อข้าวกินก่อนไหม ฮะ ที่ฉันมาเนี่ยฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ฉันแค่เข้ามาดูว่าเออ ดอกเบี้ยเป็นไงน่าสนใจไหม เออแบบว่าเออถ้ามันดีฉันก็จะเอาไปหมุนเพื่อที่จะเปิดร้านสาขาสองก็เท่านั้นเอง
เดี๋ยวถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ บริษัทจะเปิดละ
ไปเลยจ้า รีบไปเลยนะจ้า เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นแล้วจะดูไม่ดี
เออ สภาพแบบนี้
ไม่รอดหรอกพี่
เออ
เหมือนเดิมอยู่เลยอะเห็นปะ
น้ำเย็นๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ ตอนนี้เจ้านายกำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ
เออขอโทษนะคะ บริษัทนี้เปิดมานานหรือยังคะ
พอดีทางเรายังเปิดมาไม่ถึง1 เดือนเลยค่ะ อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างนิดหน่อย เพราะพนักงานยังไม่ครบ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรทางเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ติดขัดอะไรหรอกครับ ก็ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละครับเข้าใจ ว่าแต่เห็นมีโปรกู้ง่ายผ่อนถูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเรามีโปรค่ะ ปล่อยดอกร้อยละ 0.25 ต่อปีค่ะ ถ้าลูกค้าเอกสารครบก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ หรือถ้าเกิดว่าติดแบ็คลิสต์ก็สามารถกู้ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดอื่นๆก็สามารถถามเจ้านายได้เลยนะคะ
ครับ
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ โปรนี้ก็น่าสนเหมือนกันนะเว้ย ว่าแต่เดี๋ยวเข้าไปก็ ถ้ายังไงผ่านแล้วก็ค่อยคุยกันอีกที
คุณไมค์กับคุณหลุยพร้อมแล้วค่ะ คุณไมค์กับคุณหลุยคะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะคะ
ได้ครับ
ด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามดิฉันมา เดี๋ยวเชิญคุณสองคนนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านประธานกำลังเข้ามาค่ะ
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ
ค่ะ
นั่งก่อน เฮ้ย โดง
พี่โด่ง
ใช่ ฉันเอง คนที่พวกแกดูถูกเมื่อกี้ที่ด้านหน้าเนี่ย
มันแค่เรื่องเข้าใจผิดเว้ย อย่ากดพวกเราเลยนะยังไงเราก็เพื่อนกันนะโด่งนะ
ดีเนาะ พอรู้ว่าเป็นใคร ก็นับเป็นเพื่อนเลยเหรอ เอาเถอะ ฉันน่ะไม่คิดอะไรมากอยู่แล้ว
พี่โด่งพี่ไม่คิดมากก็ดีแล้วล่ะจ้ะ จริงๆแล้วฉันก็ยังไม่มีใครนะจ๊ะพี่
แต่พี่นี่สิมีภรรยาอยู่แล้วนะ แต่พี่ก็โชคดี ที่เธอปฏิเสธพี่ แล้วพี่ยิ่งโชคดีกว่า ที่พี่เจอคนที่ดีๆ เอาเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เอกสารที่พวกแกสองคนเอามากู้ฉันน่ะมันก็ครบถ้วนดีนะ ก็คงจะไม่มีอะไรมาก
แสดงว่า นายอนุมัติแล้วให้เพื่อน พี่ ไม่รีบขอบคุณพี่โด่งเขาสิ
พี่โด่งขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะพี่
ไอ้ที่ฉันพูดน่ะ มันเอกสารนะ ไอ้ที่ทำให้ฉันไม่อนุมัติพวกแกสองคนได้นะ มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอคะพี่
เรื่องนิสัย และไม่มีสามัญสำนึกของคนไง ที่ยังชอบดูถูกคน ข่มเหงคนที่ด้อยกว่านะ พวกแกนิสัยไม่เคยเปลี่ยน แกคิดว่าฉัน เป็นพนักงานทำความสะอาด และอีกอย่างนะ ฉันถามพวกแกแล้วนะ แต่พวกแกเห็นฉันเป็นคนทำความสะอาดไง ก็เลยปฏิเสธความช่วยเหลือจากฉัน ฉันก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เชิญ
ไป
อ๋อเดี๋ยว มันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะที่จะช่วยพวกแกได้ แต่ ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกแกจะอีโก้สูงหรือเปล่า
บอกมาเลยเพื่อน เพื่อนจะให้ฉันทำอะไรอ่ะฉันทำได้หมดเลยเพื่อน
ตอนนี้นะ บริษัทของฉันน่ะ ขาดพนักงานทำความสะอาดกับแม่บ้านนะ พวกแกทำได้ไหมล่ะ ถ้าพวกแกทำได้นะ ฉันก็จะอนุมัติให้ได้ แล้วส่วนยอดผ่อนนะ ฉันจะหักจากเงินเดือนแก จนแกจะหมด แล้วแกค่อยออกงานได้ แกทำได้ไหมล่ะ พวกแกก็คิดเอาเองแล้วกัน ถ้าแกทำได้นะแกก็แจ้งกับเลขาของฉัน แต่ตอนนี้ ฉันมีประชุม ฉันไปก่อนละ
รีบตัดสินใจกันเร็วๆนะคะ เพราะฉันเองก็มีเวลาไม่มาก